สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาพ้อกันคือเก่ากับช่อง Phurita Chanel จ้ามื้อนี้สิพามากินน้ำลำไยสดจ้า น้ำลำไยสดตอนนี้กำลังเป็นกระแสเด้อจ้าช่วงนี้ ผู้ใดก็เฮ็ดขายคนก็นิยมกินคักกำลังฮิต ย่างไปตลาดทางใดก็มีแต่คนขายน้ำลำไยสดจ้า มันหวานเย็นชื่นใจ ลำไยสดสดจ้า ถุงละสามสิบบาทเขาเจ้าตักให้หลายหลาย น้ำก็หวานหอมเย็นชื่นใจ ต่อด้วยแตงโมจ้า แตงโมแช่ไว้เย็นเย็นเลย ช่วงนี้กินข้าวได้ก็บ่แซ่บดอกจ้า กินได้แต่ผลไม้กับน้ำหวานนี่ล่ะจ้า มาพี่น้องกินนำกัน เย็นสดชื่น กินของเย็นเย็นมีแรงมีแรงจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องแหน่เด้อ ช่วงนี้บ่ค่อยบ่ทันได้ถ่ายคลิปปานใดจ้า ถ่ายคลิปกินอาหารปานใด ปวดฟันแหมจ้า เพิ่งไปเปลี่ยนสีฟันมา อีกประมาณมื้ออื่นนี่ล่ะจ้า น่าจะได้ถ่ายคลิป อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องให้หนูแหน่เด้อจ้า พี่น้องจ้า เพื่อสิได้มีขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้า พี่น้อง บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า